สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิง และ FC ดิเรก Channel นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเสี่ยนนท์ กำเงินล้านเลยนะครับ ไปจ่ายค่าลำโพง โอ้ยสั่งต่อตู้ลำโพง 50 กว่าใบ โอ้โห ต้องยอมใจเสี่ยนนท์เลยนะครับ นะ เป็นประวัติการณ์เลยนะ ที่ เขาต่อลำโพงอ่ะเขาบอกนี่เป็นประวัติการณ์เลยนะ ที่มีคนสั่งทีละ50 กว่าใบ คุณรู้ไหมว่าเป็นเงินเท่าไหร่เฉียดเฉียด2 ล้านเลยนะ50 กว่าใบเนี่ยฮะ โอ้โหดูสิ เสี่ยนนท์เขา กำเงินล้านเลยนะวันนี้ไปจ่ายสดๆเลย นะ50 กว่าใบ มันจะกระหึ่มแค่ไหนจะไปกระจายไปอยู่ตรงไหนมั่งนะ วงเล็กวงใหญ่ รถแห่หรืออะไรมั่งนะ เพราะธรรมดามันก็ไม่ หรือว่าจะอยู่วงเดียวโอ้โห หูไม่แตกเลยเท่าอยู่ที่เดียวอ่ะ อย่างน้อยก็สัก2 ที่ 3 ที่ ให้มันเผาๆมั่งเดี๋ยวคนดูหูก็จะอื้อหมด ก็บอกแล้ว เครื่องเสียงเสี่ยนนท์น่ะ หลังคากุฏิปิว <laughs> ไปเล่นที่วัดหลังคากุฏิปิว <laughs> คุณคิดดูเองอ่ะ ตู้50 กว่าใบสั่งต่อนะ ใบละ ฟังเสี่ยนนท์ว่าตอนนั้นมันใบละเท่าไหร่นะ 20,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ละขนาดไหนนะ50 กว่าใบมันเฉียด2 ล้านน่ะโอ้โหต้องยอมใจเสี่ยนนท์เลย ตั้งแถวพลึดยาวเลยโอ้โห แต่ ได้ข่าวว่าฝนพรำๆวันนี้เสี่ยนนท์เขาไปดูก็ฝนมันพรำๆโอ้โหดีใจว่านะที่ฝนมันตกมาหน่อย คงร่มรื่นลมชื่นใจกันนะ ต้นไม้ต้นไร่ก็คงสดชื่นกันมั่งแหละ นะ เห็นแล้วก็โอ้โหปลื้มใจดูนี่ เขาทุ่มทุนกันจริงๆเขาทำกันจริงๆนะ ไม่ได้ทำมาเยอะแยะเยอะแยะอะไรหรอกนะ เพราะว่าบางคน จะเอาไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปเปรียบเทียบ <laughs> ผมไม่ชอบเปรียบเทียบ ผมชอบของผมนะ ผมก็ทำของผมผมก็คุยเรื่องอุ๋งอิงนะ คุยอุ๋งอิง แล้วอุ๋งอิงรู้เปล่าพวงมาลัยตอนนี้ 6-7 แสนแล้วเฉียด 6-7 แสนแล้วจะทะลุล้านแล้ว ก่อนปิดวงก็คงทะลุล้านนะ ดีดู เรามีความสุขนะ คนนู้นคนนี้เขาก็เอ็นดูเขาก็ให้กันนะนี่ เราก็ดีใจไปกับนุ่งน้องกับลูกกับหลานเราด้วยนะ ก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ FC อุ๋งอิง FC สาวน้อยทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะขอให้รักกันนานๆ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะติดตามกันไปเรื่อยๆ นะ ผมก็ดูทุกวันถึงจะทำงาน ถึงตอนนี้จะไม่นอน ตีสองตีสามแต่ก็ ใกล้เที่ยงคืน นะเช้ามาไปทำงานก็ดูอีกว่างเมื่อไรก็หยิบดูนะ คนนู้นคนนี้เขาถ่ายมาให้ดูทั้งช่องเล็กช่องใหญ่ ผมก็ดูผมชอบของผม ก็เห็นอยู่ตลอดนะ เห็นอยู่ตลอด ถ่ายที่บ้านที่อะไรนะ ไปที่บ้านอุ๋งอิงร้องเพลงนะ ทัก FC พ่อพ่อแม่แม่นะ แล้วก็ไปเห็นพวกแม่น้อยเขาทำพวงมาลัยกันวันนี้ เห็นไหม ไปเห็นเนี่ยทำพวงมาลัยกันอะไรกัน เดี๋ยวให้ดูในคืนนี้พวงมาลัยล้นคออีก นะ เพราะเดี๋ยววันหลังก็จะได้ มีโอกาสไปได้ไปดูเรื่องอะไรก็จะได้ถ่ายคลิปมาให้ดูกันมั่งนะ เพราะว่าเห็นแล้วก็โอ้ชื่นใจนะอุ๋งอิง อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะ ดูชุดแต่ละชุดเห็นไหมโอ้โหไม่เบานะชุดแต่ละชุดนี่โอ้โหสวยงาม ทำผมทำเผ้าหน้าตานะ ก็16 17แล้ว17จะย่าง18นะ17แล้ว ก็กำลังโต โตวันโตคืนอุ๋งอิงจะโตยังไงมันก็น่ารักเห็นไหมดูการเล่นการพูดการจา การแย่คนนู้นคนนี้นะ วันนี้ก็ซ้อมไม้ซ้อมอะไรที่บ้านนั่นนะ ก็มีคนเล่นคีย์บอร์ดอยู่ข้างหลังอุ๋งอิงก็ ไลฟ์คุยกับแม่แม่ FC นี่ความน่ารักมันอยู่ตรงนี้นะความน่ารักมันอยู่ตรงนี้ อุ๋งอิงก็ไม่เคยไปตอบโต้อะไรใครเห็นไหมไม่เป็นอะไรกับใครเลย กูก็เล่นของกูไปอะไรไป คุยกับ FC นะ ได้เวลาก็ไปงานก็ไปร้อง ไปร้องหน้าเวทีก็ร้องลงมาก็มาเล่นมาอะไรกัน ได้พวงมาลัยเยอะก็แบ่งคนนู้นคนนี้นะ วานก็ดูเห็นไหมบอสโจ เอาโทรศัพท์ ผูกกับปลายไม้ไผ่ไม่ลำอ่ะโอ้โหคิดได้ยังไง <laughs> คิดได้ยังไงอ่ะเอาไปถ่ายอ่ะเอาไปถ่าย YouTube อ่ะผูกปลายไม้แล้วก็ยกขึ้นอ่ะถ่ายข้างบนอ่ะมันไม่เห็น ยกขึ้นอ่ะผูกไม้ลำนะผูกไม้ลำ คิดได้ยังไง วัดโจคิดได้ยังไง นะ เราก็เห็นใช่ไหม เห็นการร้องกันร้องเพลงนู้นเพลงนี้เห็นไหม บางคนก็เอา ไปเปรียบเทียบอย่างงู้นอย่างนี้ มัน ถ้าเอาความสะใจอ่ะไอคนที่เขาเปรียบเทียบแล้วก็พูดดีมันก็ดีไปไอคนที่เขาพูดว่าไม่ดี คนอื่นเขาก็จะมองคนคนนั้นว่าไม่ดี ทางที่ดีเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบดีกว่านะ ช่องของเราไม่เปรียบเทียบเราคุยกันเพลินดินะเรารักเราชอบเราก็คุยกันไป นะFC รุ่นผมก็ นะ50 60 70โอ้คุยกันได้ฟังกันได้ฟังเสียงสุพรรณได้ก็ ก็ชื่นใจก็ขอบคุณนะครับ FC ทั้งหลายที่ยังให้การสนับสนุนผมนะ ให้การสนับสนุนผม ไอ้เรามัน ไม่มีปัจจัยที่ว่าจะไปตามมายังเขาได้นะเราก็อยู่อย่างนี้เรารักเราชอบเราก็พูดไปเรื่อย นะเราก็พูดไปเรื่อย เราเห็นอะไรเรา ก็พูดมั่งอะไรมั่งก็คุยธรรมดานี่แหละแบบบ้านๆนี่แหละ เครื่องไม้เครื่องมือการ สื่อสารเรามันก็ไม่พร้อมไม่ดีเหมือนคนอื่นเขานะ เรานึกอะไรจะคุยเราก็คุยเราก็พูดไป อย่างนี้วันนี้ไปเห็นเสี่ยนนท์ เห็นไหม สั่งต่อตู้ลำโพงอ่ะ50 กว่าใบโอ้โห สุดยอดสุดยอด นับถือน้ำใจเลย แล้วหอบเงินล้านไป ให้เขาเลยวันนี้แล้วเงินมัดจำไปก่อนนั่นล่ะอีกกี่แสนนั่นน่ะ อีกกี่แสนนั่นน่ะ แล้ววันนี้ก็เงินสด ป่านนี้ เจ้าของลำโพง นับเสร็จยังไม่รู้ <laughs> โอ้โห ก็เห็นเขานับทีละใบละใบอะนะเห็นไหมไม่ได้มีเครื่องนับนะ ก็เล่นเอาเงินล้านไปให้นับโอ้โหนับทีละใบ1 2 3 4แบ่งพันเลย <laughs> นะ แบ่งพันนะ เห็นแล้วก็ประทับใจนะ แล้วก็ ได้ยินว่าเหมือนว่าฝนมันตกโอ้โหผมนี่ดีใจเลยต้นไม้ต้นไร่คงจะชุ่มชื่นแต่ตกไม่เยอะหรอกมั้งนะ แต่ก็ขอว่าคืนนี้จะตกกันละกันแต่พายุมันเริ่มเข้า มากันแล้วนะเห็นกรมอุตุเขาก็เตือน เราก็เป็นห่วงอยู่นะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ดูแล้วว่าอุ๋งอิงจะใส่ชุดอะไรวันนี้จะร้องเพลงอะไร check sound เพลงอะไร นะ วันนี้ก็คุยกันนิดหน่อยนะครับเรื่องเสี่ยนนท์ ประทับใจเสี่ยนนท์เขานะ ก็ขอขอบคุณ FC ทั้งหลายนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ไม่ลืมกันครับ FC อุ๋ง